ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 17 ผู้เฒ่าหลิวก้มมองหลิวอี้เชิง มือใหญ่ก็ลูบศีรษะเล็กนั้นเบาๆ นี่ เห็ดหลินจือนี้เป็นเจ้าเก็บมาได้ ปู่อยากถามความเห็นของเจ้า พวกเราขายแล้ว เอาเงินส่งพี่ชายของเจ้าสองคนไปเรียนหนังสือดีหรือไม่ ได้ยินผู้เฒ่าหลิวถามเป่าเป้ย สมาชิกในครอบครัวจึงหันมามองนางเป็นตาเดียวกัน หลิวอี้เชิงเผยสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย แล้วดวงหน้าเล็กนั้นค่อยๆหัวเราะ ผงกศีรษะ ขาย พี่ชาย ไปเรียนหนังสือ ท่านปู่และคนอื่นๆในครอบครัวไม่ได้มองข้ามนางไป เพราะเห็นว่านางยังเล็ก แต่คำถามเรียบง่ายเช่นนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาอยากได้ยินความเห็นของนาง ดี ดี ฮ่าฮ่าฮ่า เป่าเป้ยมีเหตุผลที่สุด ว่าแล้วก็รวบตัวเป่าเป้ยมากอดไว้ ไม่อยากปล่อยมือ โอ้ ถ้าอย่างนั้นเข้าไปในเมืองพรุ่งนี้ เจ้ายังต้องไปตรวจร่างกายที่โรงหมอ ข้าจะไปยืมเกวียนมาจากหลี่ต้า ให้พวกเจ้าเข้าไปขายเห็ดหลินจือในเมือง ตกลงตามนี้ บ่ายวันนั้นเป็นต้นมา เสียงหัวเราะของคนในบ้านก็ไม่ได้จางหายไป เช้าวันถัดมา หลิวต้าหลินหยิบตะกร้าเก่าๆใบหนึ่งไปหาหลี่ต้าเพื่อจะยืมเกวียน หยิบถุงน้ำ3ใบ ที่หูหญิงผู้เฒ่าเตรียมไว้ให้มาไว้บนเกวียน แล้วบรรทุกบิดาอุ้มเป่าเป้ยเข้าไปในเมืองแต่เช้าตรู่ เมื่อดวงอาทิตย์ฉายแสงแรงกล้า พวกเขาสามคนก็เดินทางมาถึงโรงหมอในตำบล เวลาเช้าอย่างนี้ ในตลาดยังคงเงียบเหงาอยู่ ไม่มีผู้คนบนท้องถนนมากนัก ยกเว้นคนที่อาศัยอยู่ในร้านค้าตามข้างทาง พวกเขาลุกขึ้นมาเปิดร้านแต่เช้า หลิวต้าหลินขับเกวียนมุ่งหน้าไปโรงหมอหนานเฟิ่ง คนที่ทำงานอยู่ในโรงหมอเห็นพวกเขาสามคนเดินเข้ามา ก็จดจำได้ว่าพวกเขาเป็นใคร มีบุรุษคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องตรวจ เพื่อแจ้งให้ท่านหมอหูทราบ พวกเขาย่อมสามารถจดจำคนไข้ที่พวกเขาไม่สามารถรักษาได้ นี่ถือเป็นคนไข้คนแรกของโรงหมอหนานเฟิงเลยทีเดียว ที่คนไข้สามารถกลับมามีลมหายใจได้เองอีกครั้งหนึ่ง พวกเขาทั้งสามคนเดินเข้ามาด้านใน ท่านหมอหูก็ออกมาต้อนรับพวกเขา เมื่อเห็นสีหน้าของผู้เฒ่าหลิวเปล่งปลั่งก็เผยยิ้ม ผู้เฒ่าหลิวดูกระปรี้กระเปร่า หน้าตาสดชื่น ท่านน่าจะหายดีแล้ว ว่าแล้วท่านหมอหูก็เชื้อเชิญให้ผู้เฒ่าหลิว นั่งลงที่โต๊ะในห้องโถง เพื่อให้เขาตรวจชีพจร ระหว่างนั้นเขาก็จับจ้องมาที่หลิวอี้เฉิงด้วยสายตาชื่นชมเอ็นดู ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็แล้วแต่ท่านหมอหู อาการของข้าดีขึ้นอย่างนี้ จิตใจก็ย่อมมีความสุขสดชื่นไปด้วย ข้าสามารถดื่มกินปกติ แล้วยังนอนหลับสนิทจนถึงเช้า ผู้เฒ่าหลิวบอกท่านหมอหู ไม่ได้กังวลใจถึงผลตรวจ เพราะเขารู้จักร่างกายของเขาดี ร่างกายของเขาไม่มีปัญหาอะไร แต่หลิวต้าหลินกลับมีสีหน้าหวั่นวิตกยิ่งกว่าบิดาเสียอีก จนกระทั่งได้ยินท่านหมอหูบอกว่าบิดาของเขามีสุขภาพที่แข็งแรงมาก ไม่มีอาการข้างเคียงอีกแล้ว หรือแม้กระทั่งโรคเก่าที่เคยเป็นก็หายไปจนหมดสิ้น หลิวต้าหลินถึงค่อยวางใจลง ท่านหมอหู เมื่อวานนี้ครอบครัวของข้าขึ้นไปบนเขา เก็บสมุนไพรมาได้ อยากให้ท่านดู คิดว่าท่านอาจต้องการรับมันไว้ หลิวต้าหลินหยิบห่อผ้าออกมาจากห่อสัมภาระอย่างระมัดระวัง ค่อยๆเปิดออกมา ตอนแรกท่านหมอหูคิดว่าเป็นสมุนไพรธรรมดา เพราะมีชาวนาชาวไร่หลายคน เก็บสมุนไพรเล็กน้อยมาแลกกับค่ารักษาที่โรงหมออยู่เป็นประจำ ครอบครัวของผู้เฒ่าหลิวนั้นสนิทสนมกับเขาพอสมควร ถ้าไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาเกินไป เขาต้องการช่วยเหลือพวกเขา ยินดีจะรับไว้ แต่เมื่อท่านหมอหูเปิดห่อผ้าออก เขาก็เบิกตากว้าง เห็ดหลินจือ สองมือของเขารีบรวบเห็ดหลินจือเข้ามาดูใกล้ๆ นี่เป็นเห็ดหลินจือจริงๆ ยังมีกลิ่นโชยออกมาอีกด้วย สีสันก็เข้ม ลักษณะภายนอกสวยงาม พวกเราเข้าไปพูดกันในห้องเถอะ หลิวต้าหลินและบิดาหันมาสบตากัน แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวัง และรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อย เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องตรวจ ท่านหมอหูก็หยิบเห็ดหลินจือขึ้นมาตรวจดูอีกครั้ง และบอกว่า เห็ดหลินจือนี้ดีมากเลย ถ้าเห็ดหลินจืออายุ100ปีขึ้นไป สามารถขายได้หลายร้อยตำลึง แต่เห็ดหลินจืออันนี้มีอายุ50ปี ราคาก็จะต่ำลงมา ข้าจะให้พวกเจ้า40ตำลึง ราคานี้ถือว่ายุติธรรมแล้ว ถ้าเจ้านำเห็ดหลินจือนี้ไปขายที่โรงหมอในอำเภอ ก็จะได้ราคานี้เช่นกัน พวกเจ้าว่าอย่างไร 40ตำลึง หลิวต้าหลินและบิดาต่างรู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิม ไม่คิดว่าราคาที่ท่านหมอหูให้พวกเขานั้นสูงกว่าราคาในใจของพวกเขาเสียอีก เงิน40ตำลึงสำหรับชาวนาอย่างพวกเขา ถือว่าเป็นเงินจำนวนมาก ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีความรู้ด้านสมุนไพร แต่ในตำบลนี้ ชื่อเสียงของท่านหมอหูถือว่าดีมาก เขาไม่น่าจะหลอกลวงพวกเขา หลิววิเชิงก็พยักหน้าเงียบๆ ก่อนหน้านี้นางคิดว่าเห็ดหลินจือ น่าจะขายได้ในราคา30ตำลึง แต่ท่านหมอหูให้ราคาถึง40ตำลึง ซึ่งถือว่าสูงแล้ว เห็ดหลินจือนั้นไม่อาจเทียบเท่ากับโสม ต่อให้อายุเท่ากันราคาก็จะไม่สูงนัก ผู้เฒ่าหลิวจึงเป็นคนตัดสินใจ ได้ ข้าขายให้ท่าน เมื่อพวกเขาเดินออกมาจากโรงหมอ ผู้ใหญ่สองคนยังมีสีหน้าและท่าทางตกตะลึงไม่หาย คิดว่าพวกเขาฝันไปหรือไม่ ท่านปู่ ซื้อ กินเนื้อ หลิววี่เชิงเลียริมฝีปากจิ้มลิ้มนั้น คิ้วของนางโค้งทันที ได้เป่าเป้ยอยากกินอะไร ผู้เฒ่าหลิวนั้นอารมณ์ดีมาก พาหลิววี่เชิงไปซื้อของ สุดท้ายแล้วพวกเขาไม่เพียงซื้อหมู พวกเขายังซื้อเหล้า ขนมหวาน เสื้อผ้า และยังซื้อพู่กันและหมึกให้พี่ชายของหลิววี่เฉิงด้วย ทุกอย่างล้วนเป็นเป่าเป้ยชี้ให้ท่านปู่ของนางซื้อทั้งนั้น เมื่อพวกเขาเดินกลับมาที่เกวียน พวกเขาก็ใช้เงินไปกว่า3ตำลึงเงิน หลิวต้าหลินรีบกลับมาที่เกวียน รู้สึกเจ็บปวดใจจนเลือดไหลออกมา แต่เขาก็ยังหัวเราะได้ หลิวต้าหลินขับเกวียนช้าๆมาตามทาง ตอนนี้ดวงอาทิตย์ฉายแสงร้อนแรง แต่พวกเขาก็ไม่รู้สึกร้อนนัก ทั้งยังมองดอกหญ้าข้างทางเบ่งบาน ปากก็คุยกันไปตลอดทาง เสียงหัวเราะดังมาให้ได้ยินเป็นระยะ หลิวต้าหลินหันกลับมามองใบหน้ายิ้มแย้มของบิดาและบุตรสาว จากนั้นก็มองไปข้างหน้า เขารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่พวกเขารู้สึกกระฉับกระเฉงและเบิกบานมากเป็นพิเศษ เพราะพวกเขามีความหวังนั่นเอง ท่านปู่ ท่านดู ระหว่างทางนั้นหลิวอี้เฉิงชี้ไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างถนน ผู้เฒ่าหลิวหันไปมองแล้วร้องออกมา นี่ เกิดอะไรขึ้น ต้าหลิน หยุดก่อน พวกเราไปดูตรงนั้นกัน ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้นมีสตรีนางหนึ่งกำลังนอนนิ่ง เด็กชายรูปร่างผอมบางกำลังนั่งอยู่ข้างสตรีผู้นั้น สองมือของเด็กชายยังโอบกอดศีรษะของนางไว้ สีหน้าของเขาทั้งหวาดกลัวและจนใจ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เด็กชายร่างผอมก็เงยหน้าขึ้นมอง ดวงตาของเขามีผมบางส่วนมาปกปิดคลุมดวงตาเอาไว้ แต่เขายังสามารถมองเห็นคนสามคนกำลังเดินมาหา แววตาของเด็กชายดูดุร้าย ระแวดระวัง และดูไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ คล้ายสัตว์ตัวน้อยที่บาดเจ็บและกลัวว่าจะมีใครเข้ามาซ้ำเติม เขาสังเกตเครื่องแต่งกายของอีกฝ่ายแล้ว ก็ลดความดุร้ายลง แต่ยังคงรู้สึกระแวดระวัง